สวัสดีค่ะ ผู้จัดการน้อยนิสสัน Ch.Erawan นครปฐมนะคะ วันนี้จะพามาชมภาพความประทับใจกับลูกค้าที่มาออกรถในวันนี้ ซึ่งเราค้าขายกันมาออกรถกันมาเนี่ยเป็นระยะเวลาสิบกว่าปีนะคะ แล้ววันนี้ก็ได้มีการมาออกรถอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภาพความประทับใจในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ผู้จัดการน้อยนะคะนิสสัน Ch.Erawan นครปฐม วันนี้จะเป็นฤกษ์ดีของทางพี่แดงแล้วก็น้องป๊อปที่จะมาออกรถกับเราในวันนี้ ถามว่าทำไมถึงต้องมาออกรถที่ Ch.Erawan กับทางพี่น้อยนะคะ อ่า ก็เลยถามพี่แดงนิดนึงกับน้องป๊อปนิดนึงว่ามีความรู้สึกยังไงกับการใช้บริการของพี่อ่า
ก็ก็บริการหลังการขายดีครับแล้วก็เวลามีปัญหาอะไรก็ ก็ได้รับคำแนะนำที่ดีมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า ซื้อตรงนี้แล้วสบายใจ
พี่แดงจำได้ไหมเอ่ยเราเจอกันแล้วก็ตั้งแต่เจอกันจนมาถึงวันเนี้ย นานเท่าไหร่
น่าจะสิบกว่าปีแล้วครับ
น่าจะสิบห้าขึ้นเนาะ
ครับสิบกว่าปี
อ่าเราใช้บริการกันตั้งแต่
รถคันแรกของผม
รถคันแรกแล้วก็ติดตามกันมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาอยู่ที่ศูนย์นี้
ครับ
คันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่แล้วที่เราใช้บริการกัน
คันที่สี่
คันที่สี่ไม่รวมกับที่พี่แดงกับน้องป๊อปแนะนำมาให้ต่างหากใช่ค่ะอีกหลายคันอยู่
อ๋อ
ค่ะ
เนาะแต่พูดถึงว่า ก็โอเคเนาะจากการที่เราติดตามกันเราใช้บริการกันมา ก็โอเคกับทางพี่เนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
มีอะไรก็แนะนำมา
ใช่
มันสำคัญมากการบริการหลังการขาย มัน
เหมือน
มันทำเหมือนกับว่าเราผูกพัน
เป็นพี่เป็นน้อง
เหมือนเหมือนเป็นเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วตอนเนี้ย <laughs> ก็จะไว้วางใจกับพี่น้อยไปเรื่อยๆค่ะ
ที่สำคัญคือมันใช้แล้วมันตอบโจทย์เรา มันดีแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
คุณสมบัติของลูกค้าด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าได้แล้วก็ท้ายสุดมีอะไรจะ ฝากบอกหรือเชิญชวนคนที่สนใจหรือกำลังตัดสินใจซื้อรถไหมอะไรประมาณนี้
ก็แนะนำได้เลยฮะใช้นิสสันไม่ผิดหวัง ผมใช้มาตลอด
แล้วก็อนาคตภายภาคหน้าไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือคันที่ผ่านมานะคะก็จะใช้นิสสันไปเรื่อยๆและตลอดไปค่ะ
อ่าโอเคงั้นก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณพี่แดงขอบคุณน้องป๊อปค่ะ
ค่ะ